โรงเรียนไทยรัฐวิทยา 2 วัดช้างใหญ่ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพระนครศรีอยุธยาเขต 2 ก่อตั้งขึ้นเมื่อวันที่ 1 ธันวาคม พุทธศักราช 2478 เดิมชื่อโรงเรียนวัดช้างใหญ่ ปัจจุบันเปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึง 6 มีนักเรียน 215 คน และมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึง 3 มีนักเรียน 135 คน ครูอาจารย์ ปรัชญา รักการเรียน เพียรกระทำดี มีความเป็นไทย ใส่ใจสิ่งแวดล้อม อัตลักษณ์ของสถานศึกษา นักเรียนเป็นคนดี มีคุณธรรม น้อมนำความพอเพียง เอกลักษณ์ของสถานศึกษา ส่งเสริมดนตรีไทย และกิจกรรมกลุ่มยุวเกษตรกรในโรงเรียน ด้านที่ 1 คุณภาพนักเรียน นักเรียนมีคุณธรรม จริยธรรม และคุณลักษณะอันพึงประสงค์ นักเรียนเรียนรู้ผ่านกิจกรรม โรงเรียนวิถีพุทธ และกิจกรรม คุณธรรมนำความรู้ โรงเรียนในฝัน ทำให้นักเรียนมีความมุ่งมั่นในการทำงาน ตระหนักในคุณค่าของภูมิปัญญาไทย ภูมิใจในความเป็นไทย มีจิตสำนึก และมีส่วนร่วมในการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ และสิ่งแวดล้อม นักเรียนมีความรู้ความสามารถทางวิชาการ จากกิจกรรมโรงเรียนในฝัน และกิจกรรมอื่น ๆ ทำให้นักเรียนมีความรู้ความสามารถ มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนที่ดี คิดอย่างเป็นระบบ ใช้ภาษาไทย ภาษาอังกฤษ และภาษาอาเซียนได้อย่างมีประสิทธิภาพ นักเรียนมีสุขภาพแข็งแรง จิตใจแจ่มใส และมีสุนทรียภาพ ด้านศิลปะ ดนตรี นาฏศิลป์ กีฬา และนันทนาการ โรงเรียนจัดกิจกรรมที่ตอบสนอง ให้นักเรียนมีสุขภาพที่แข็งแรง มีชมรมวิ่งเพื่อสุขภาพ ที่สร้างชื่อเสียงระดับประเทศ มีกิจกรรมดนตรี นาฏศิลป์ ที่อยู่ในระดับแนวหน้า ทำให้นักเรียนห่างไกลยาเสพติด มีสุนทรียภาพด้านศิลปะ ดนตรี นาฏศิลป์ และกีฬา ด้านที่ 2 การบริหารหลักสูตรและงานวิชาการ การพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา มีการวิเคราะห์ความต้องการของโรงเรียนและท้องถิ่น หลักสูตรมีความยืดหยุ่น สอดคล้องกับเป้าหมาย การจัดการศึกษา และผู้มีส่วนเกี่ยวข้องร่วมกำหนดเป้าหมาย นิเทศ กำกับ ติดตาม และประเมินการใช้หลักสูตร นำผลการประเมินมาปรับปรุงและพัฒนาหลักสูตร การจัดกระบวนการเรียนรู้ที่เน้นนักเรียนเป็นสำคัญ วิเคราะห์นักเรียนเป็นรายบุคคล และนำผลมาพัฒนานักเรียน จัดการเรียนการสอนที่ให้นักเรียนได้คิดวิเคราะห์และลงมือปฏิบัติจริง โดยใช้กระบวนการกลุ่มและแหล่งการเรียนรู้ที่หลากหลาย บูรณาการเรียนรู้กับกลุ่มวิชาอื่นๆ และภูมิปัญญาท้องถิ่น จัดสอนซ่อมเสริมให้แก่นักเรียนที่มีความบกพร่องทางการเรียน และเพิ่มพูนศักยภาพนักเรียนที่มีความสามารถพิเศษ การพัฒนาระบบการวัดและประเมินผลการเรียน ใช้เครื่องมือวัดและประเมินผลการเรียนที่มีคุณภาพและหลากหลาย กำหนดเกณฑ์การตัดสินผลการเรียนที่ช่วยยกระดับคุณภาพนักเรียน มีระบบการรายงานผลการเรียนต่อนักเรียนผู้ปกครอง และนำผลการเรียนไปพัฒนานักเรียน พัฒนาการสอน และพัฒนาหลักสูตร การผลิต การใช้ การพัฒนาสื่อและเทคโนโลยีเพื่อการเรียนรู้ ส่งเสริมการมีส่วนร่วมในการวางแผน การจัดหา การใช้ การพัฒนาสื่อและเทคโนโลยีเพื่อการเรียนรู้ การจัดกิจกรรมพัฒนานักเรียน จัดกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนอย่างต่อเนื่อง ให้นักเรียนได้แสดงออกอย่างสร้างสรรค์ เพื่อการพัฒนาทั้งร่างกาย อารมณ์ และสติปัญญา ให้เป็นเด็กไทยที่สมบูรณ์ การพัฒนาแหล่งการเรียนรู้ ห้องสมุดมีปริมาณหนังสือ สื่อเทคโนโลยีที่ทันสมัย เพียงพอ มีการจัดกิจกรรมที่ส่งเสริมให้นักเรียนรักการอ่าน ห้องปฏิบัติการต่างๆ ครบถ้วน เพียงพอ และใช้ประโยชน์คุ้มค่า มีแหล่งการเรียนรู้ที่หลากหลาย ด้านที่ 3 การบริหารการจัดการ การพัฒนาระบบข้อมูลและสารสนเทศ จัดระบบข้อมูลสารสนเทศพื้นฐานที่ถูกต้อง ทันสมัย ทันต่อการใช้งาน และพัฒนาอย่างต่อเนื่อง รวมทั้งการเผยแพร่กิจกรรม และผลการพัฒนาคุณภาพของสถานศึกษา การพัฒนาคุณภาพของสถานศึกษา แผนพัฒนาคุณภาพสถานศึกษา และแผนปฏิบัติการประจำปี สอดคล้องกับเป้าหมายและนโยบายในการจัดการศึกษา ตลอดจนสภาพของท้องถิ่นและสถานศึกษา จัดระบบการประกันคุณภาพภายใน มีการบริหารเชิงกลยุทธ์ และใช้หลักการมีส่วนร่วม ในรูปแบบการบริหารที่มุ่งผลลัพธ์ของงาน มีการตรวจสอบและถ่วงดุล การบริหารงบประมาณและการบริการ บริหารงบประมาณเหมาะสมและเพียงพอ มีแผนการติดตาม ควบคุมการใช้ปริมาณชัดเจน มีการรายงานผลการใช้งบประมาณอย่างเป็นระบบ โปร่งใส และตรวจสอบได้ จัดบริการต่างๆ ให้แก่บุคลากรตามความเหมาะสมและทั่วถึง การบริหารงานอาคารสถานที่ อาคารสถานที่ สาธารณูปโภค ที่มีความสะอาดปลอดภัย ถูกลักษณะ มั่นคง แข็งแรง เพียงพอ ด้านที่ 4 ความสัมพันธ์ระหว่างสถานศึกษากับผู้ปกครองและชุมชน การมีส่วนร่วมของผู้ปกครองและชุมชนต่อการจัดการศึกษา ผู้ปกครอง ชุมชน มีส่วนร่วมในการจัดการศึกษาของโรงเรียนอย่างเป็นระบบ ผ่านคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ทั้งการกำหนดวิสัยทัศน์ เป้าหมาย หลักสูตร และกิจกรรมต่างๆ สำรวจความต้องการของผู้ปกครองและชุมชนในการพัฒนาคุณภาพสถานศึกษา การมีส่วนร่วมของสถานศึกษาต่อการพัฒนาท้องถิ่นและชุมชน โรงเรียนและชุมชนมีโครงการ กิจกรรมเพื่อการพัฒนาท้องถิ่นร่วมกันอย่างต่อเนื่อง ผ่านเทศบาลตำบลราชคาม สำนักงานการปฏิรูปที่ดินเพื่อการเกษตรกรรม และศูนย์ศิลปาชีพบางไทร ก่อให้เกิดผลแห่งความร่วมมือสู่การพัฒนาอย่างต่อเนื่องและยั่งยืน ด้านที่ 5 บุคลากรและการบริหารงานบุคลากร คุณลักษณะของผู้บริหาร นายไพฑูรย์ จันทร์บำรุง เป็นผู้มีความรู้ ความสามารถ ในงานวิชาการและการบริหารสถานศึกษา มีวิสัยทัศน์ มีความเป็นผู้นำ มีความเป็นประชาธิปไตย และยึดหลักการบริหารงานแบบมีส่วนร่วม มีคุณธรรม จริยธรรม และประพฤติปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดี เป็นที่ยอมรับของผู้คนที่เกี่ยวข้อง คุณลักษณะของครู ครูทุกคนมีความรู้ ความเข้าใจ เป้าหมายการจัดการศึกษา หลักสูตร จิตวิทยา และพัฒนาการของนักเรียน มีทักษะ และจัดการเรียนการสอนอย่างมีประสิทธิภาพ และเน้นนักเรียนเป็นสำคัญ มุ่งมั่นในการปฏิบัติงาน อุทิศตนในการพัฒนานักเรียน มีคุณธรรม จริยธรรม ตามจรรยาบรรณวิชาชีพ และเป็นแบบอย่างที่ดี มีการพัฒนาตนเองอย่างสม่ำเสมอ และใช้การวิจัยเพื่อพัฒนาการเรียนรู้ คุณลักษณะของบุคลากรสนับสนุน บุคลากรสนับสนุนเข้าใจบทบาทหน้าที่ มีความรับผิดชอบ มีมนุษยสัมพันธ์ ตระหนักและปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดี การบริหารงานบุคลากร กำหนดโครงสร้างการบริหารงานและบทบาทหน้าที่ที่บุคลากรไว้ชัดเจน มีระบบการนิเทศ กำกับ ติดตาม ประเมินและพัฒนางานอย่างสม่ำเสมอ เสริมสร้างขวัญและกำลังใจ จัดให้แก่บุคลากรทุกฝ่ายอย่างเหมาะสม และมีพัฒนาบุคลากรอย่างเป็นระบบ ต่อเนื่องและทั่วถึง ด้านที่ 6 ความดีเด่นของสถานศึกษา โครงการ กิจกรรมดีเด่นของสถานศึกษา โรงเรียนไทยรัฐวิทยา 2 เป็นโรงเรียนนักเรียนรับรางวัลพระราชทานระดับมัธยมศึกษาตอนต้น โรงเรียนในฝัน โรงเรียนดีประจำอำเภอ ผ่านการประเมิน คุณธรรมนำความรู้ โรงเรียนในฝัน เป็นโรงเรียนวิถีพุทธ ที่ได้ประกาศนียบัตร สถานศึกษาฟื้นฟูศีลธรรมโลกดีเด่น รางวัลสถานศึกษาพอเพียง รางวัลโรงเรียนต้นแบบ โครงการพัฒนายุวเกษตรกร ในเขตปฏิรูปที่ดินพระราชทานเพื่อการเกษตร รางวัลชนะเลิศ กิจกรรมองค์ความรู้ยุวเกษตรกรในเขตปฏิรูปที่ดิน รางวัลกลุ่มเด็กและเยาวชนดีเด่นระดับชาติ สาขาอาชีพ รางวัลโครงการนักธุรกิจน้อยมีคุณธรรมนำสู่เศรษฐกิจสร้างสรรค์ มีผลงานเผยแพร่ระดับประเทศ รางวัลโรงเรียนต้นแบบ โครงการเงินทุนหมุนเวียนส่งเสริมผลผลิตเพื่ออาหารกลางวัน และถ้วยรางวัลจากผลงานชมรมวิ่งเพื่อสุขภาพที่เข้าร่วมวิ่งมาราธอนระดับประเทศมากมาย ผลงานจากการดำเนินโครงการ กิจกรรมดีเด่น ผลงานดีเด่นที่โรงเรียนได้รับ ก่อให้เกิดการพัฒนาการของนักเรียนทุกคนอย่างรอบด้าน ทำให้ไทยรัฐวิทยา 2 ในวันนี้ เป็นโรงเรียนที่ได้รับการยอมรับทั้งในระดับเขตพื้นที่ ระดับโรงเรียนไทยรัฐวิทยา 101 โรงเรียน และระดับประเทศ ด้วยความมุ่งมั่นของพวกเรา เราทำได้ ทำมาแล้ว และเราจะทำต่อไป